สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กับน้องพิงค์นะคะ PUBG Mobile นะคะ มีกิจกรรมใหม่มาให้เราอีกแล้วค่ะ เป็นกิจกรรมปกป้องอีลังแก้วนะคะ แค่ทุกคนนะคะเข้าไปทำภารกิจนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกรอบรูปแล้วก็จะเป็นเสื้อนะคะ สวยมากๆนะคะ เหมาะกับวันฮาโลวีนแบบนี้นะคะ ใครอยากได้ก็ต้องไปจัดแล้วค่ะ ไปดูตัวอย่างนะคะ เสลดติดคอ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ น้องพิงก็มี กิจกรรมดีๆของทาง PUBG Mobile มาบอกให้ทุกคนรู้นะคะ เป็นกิจกรรมปกป้องอีเลนเกนนั่นเองนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ นี่เลยมีทั้งชุดและก็กรอบรูปนะคะ แค่ทุกคนกดเข้าไปรับนะคะทำภารกิจประจำวันนะคะ แล้วก็กดรับนี่เลยง่าย ๆ แบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ก็ กดรับไปนะ เข้าไปเล่นโหมดคลาสสิกนะคะกำจัด 5 คนก็จะได้เหรียญมานะคะ ติด top 10 ในโหมดคลาสสิกก็จะได้เหรียญมานะคะ นี่ก็กดรับไปนะคะ อันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ทำให้ครบนะคะ แล้วก็ ไม่มีแล้วเนาะอันนี้ก็คือจะได้รับกรอบรูปนะคะ โอ้โห สวยมากเลย ก็กรอบรูปจะได้รับเมื่อติด top 500 นะคะ แล้วก็ชุดนะคะ จะได้รับเมื่อผ่านด่านที่ 12 นั่นเองนะคะ ทุกคนง่ายๆแค่นี้นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ถึงด่าน 12 ปุ๊บก็จะได้รับชุดนะคะ แต่ถ้าติด top 500 นะคะ ก็จะได้เป็นรับเป็นกรอบรูปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กรอบรูปฮาโลวีนนะคะ แล้วก็ชุดก็จะเป็นชุด สายลับรัตติกาลนะคะ ชุดแบบนี้เลยสีดำสุดเซ็กซี่แบบนี้ก็จะได้นะคะ อันนี้หนูเพิ่งได้ด่านที่1ไปนะคะ นี่กดปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็กด ไอ้เขาเล่นแล้วเนี่ยสาม ใช้ระเบิดก็ได้นี่ อ๋อ นี่นะคะ ก็กดไว้ มันก็จะเดิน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 ไปอ่ะแล้วก็ไปทำเดี๋ยวขอดูดิได้ไงอ๋อ นี่นะเราต้องเล่นให้ครบ12ด่านนะเราจะได้เป็นชุดนะคะ ทุกคน นี่จะขออนุญาต เล่นให้ดู ว้าว ล้มเหลว